พี่น้องมาสวัสดีครับพี่น้องปกปายทั้งหลาย มาเด้อมาเด้อเพื่อนๆผู้ติดตามทั้งหลายครับ เฮาสิมากินเมี่ยงปลาทูได้อมื้อนี้ อ่ามื้อนี้กินเมี่ยงปลาทูเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ผักเฮาก็มีผัก ผักอ่าชะพูใบชะพูหรือนางเลิศนะครับนี่ต้นหอมหน่อไม้ใหญ่ ปลาทูอ่า ขนมเส้นหรือข้าวปุ้นเนาะ ขนมจีนนี่มะระเฮาใส่ความมักความขมแตงหน่อไม้ มามาเฮาสิมาเมี่ยงกันในบัดนี้พี่น้อง ใบชะพูใบใบกับปุนะ ใบใหญ่ๆเลยพี่น้องมันจะได้คำใหญ่นี่มาใส่ใบชะพูใส่สองใบเลยครับ จะได้คำโตๆเนี่ยนิดหน่อยนะ พอแล้วก็ใส่ ใส่ปลาทูเด้อพี่น้องนะเนื้อเนียนๆปลาทูก็ได้คักขนาดพี่น้องเอ้ย ขนมจีนใส่บาตร ขนมจีนใส่ตามความพอใจมักนะครับ อ่าหน่อไม้หน่อไม้เขาก็ตัดเป็นตอนมาแล้วเนาะครับ หน่อไม้ เสริมต้นเสริมเครือนี่นะใบสะระแหน่ใบมิ้นท์เนาะครับนี่เสริมต้น ใส่เสริมต้น คำโตๆเลยพี่น้อง เอามีหอยอดกระถินด้วยพี่น้องเด้อ ยอดกระถินสดๆเราเก็บมาเรือน ใส่เข้าไปมักผักหลายกินผักล้วนๆมานี่ครับ บ่เน้นอันบ่เน้นอันเอ่อ กินมั่งครับมื้อนี้นี่ใส่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮาก็คักๆเลยครับพี่น้องนะ ตำเองครับนี่อืม จิ้มซีฟู้ดเอาคำแรกคำแรก คำแรกครับพี่น้อง อืม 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 แซ่บน้องเอ้ยอืม ใบชะพูนี่ก็ เอาใบเมี่ยงนะครับใบใหญ่ดีครับ สลัดใบน้อยเขาใส่ใบชะพูเมี่ยง อืม อืม พูเลยน้องเอ้ยนะ เคาะจางทีปลาทูผมไง อืม อืมแซ่บขนาดน้องเอ้ย มาใบสะระแหน่ ใส่ต้นหอมเข้าไป ต้นหอมกระปุกเองน้องเอ้ย กินอย่างแซ่บๆเด้อพี่น้อง ยอดกระถินเฮาใส่เข้าไป ใส่แตง แล้วแต่มักนะครับเด้อใส่หน่อไม้มักความขมก็ใส่ขม อืม ราดน้ำจิ้มบาด ป๊าบนะพี่น้อง อืม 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 มาหนอม อืม แซ่บค่ะอืม อืม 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 มาละ อืมมักความขมก็กินมา อืม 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 แตง อืม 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 <coughs> ใบชะพูก็อ่อนๆมา ใบนางเลิศ อืม แซ่บ อืม อืม ถูกเลยอืม อันนี้หอมๆเนี่ยผักเนี่ยผักมิ้นนี่ครับ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ ไปกินนำกัน ไม่ก็ตัดมา อืม จิตจาดขนาดจิ้มอะไรพี่น้องเอ้ย อืมคำนะ คำตัวตัว อืม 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 ให้เพื่อนๆเบิ่งน้ำจิ้มอืม จิ้มอืม ปลาทูพี่น้อง อืม แซ่บมันเด้อ อืม อืม ให้คำกับน้อง แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม น้ำจิ้มก็เฮ็ดเองแซ่บเอง จิตจาดเลยน้ำจิ้ม ใส่แตง อืม อยากกิน อืม ตรงนี้พี่น้องแซ่บๆ